หรือไม่ก็กี่สิบสามสิบวันเออกับเดือนหนึ่ง ไม่ได้ตัดต่อดอย วันก่อนกูแกล้งที่แล้วปลูกกล้วยอยากขึ้นตัดยาง พี่อยากขึ้นตัดยางได้ดิเพื่อนก็ไปพ้นแล้วเด้อ กูลงไปปลาหลังกูแกล้งกองกวนยางกับบานากับเฟสโลตำเปลือกูเปิดลมรถอับ เปิดลมรถเม็ด พอกูขึ้นรถมาตำตายใจเชื่อเมียลงไปกำรอเมียว่ารัวรัววัวแบนน่ะแล้ววนไม่ล่ม ใช่อ่ะพี่ว่าปนันนะจ๊ะแต่ไอ้รวยเลยแต่ก็รอรอรวยได้แล้ว เมียว่าไม่ปลื้อกันนั่นนอนแล้วก็ตัดต่อเจ้าว่าวะ หันเนอมาปักตัดไม่ไม้กูได้โจกร่องจันบอกว่าเจ้าซอยนึ่งยางไม่ต้องตัดช่องเมียให้ตังไปรอยหนึ่งแล้วซอยเปลี่ยนยางเลย ซึ่งกูไปใช้ลมมันร่องบาทนี่ ได้กำไรเขาดิบเลือกู ได้กี่เจ้าเป็นการนั้นเป็นการติดปล่อยลมเออได้จ้ามเจ้าพอเจ้าเจ้พอตามาพบพอลิ เพื่อเดินอยากขึ้นปล่อยลมรถกลางดึกคือ ว่ารอมันน่าใจไม่ออกพอตาเออ ไอ้ยิกตุบมึงว่ากูขึ้นลองแม่ยากูได้กับแม่ยายวนกูเจ้าวันนี้ไตหลูบาดแล้วนะ จะเมียล่วงปันพฤติไม่อองไม่ร้อยเมียล่วงจริง เมียน้อยแค่ใด นอนบ้านเมียน้อยอ้อมระหว่างจากป้าใช้น้ำยาปรับผ้านิ่มเรียบร้อย บ้านเมียล่วงไอ้เรากูไปยืนเลยแต่ว่าจากป้าหนวดเอากับตีนอ๋อ มาไม้แควบจากกับรำโอ้ เมียล่วงมึงเออ บ้านเมียน้อยหน้าไป ขนาดว่าเราไปแบบเหนื่อยหิวไปนี่ไปตึงไม่เจ็บปกินข้าวมันแรงจนเอ็มปนคอยเมียน้อยเนี่ย พอน้องจ๋าน้องอุ้งข้าวอะไรยังไงน้อง
อ๋อน้องไม่ใช่รู้ว่าผีมาใจผีไม่โทรบอกน้องก่อนนะคะ จริงๆน้องในอุ้มข้าวไว้ท่าพี่อย่ามาแบบนี้ทีหลังพี่โทรบอกน้องกันนะคะนะนะทีรักนะ
จึงกินใจแล้วข้าวซอยใกล้จองแล้วนะอ๋อ ป้างก็ลาวล่ะ เหลืองเปรต หอมน่ารักไปหน่อยน่าเนื้อ ก็ได้แจ้ง
เดี๋ยวพี่รอแป๊บเดียวนะน้องไปกดข้าว อุ้มข้าวให้กินนะคะ
จูบกูติ้งไปอุ้งข้าวแทรกแทรกแทรก
พี่ขาระว่างข้าวซุกเดี๋ยวกินน้ำส้มคั้นก่อนนะคะ
นี่นำจมมันก็ว่านในเมียกันตาว่านเดี๋ยวกูนำตันขึ้นร่องรอยว่า ซอยเป็นเบาหวานอ๋อ ไม่ตายโหงแต่กับเมียน้อยก็บุญแล้ว ดูแลดีดูแลดีเมียน้อยก็น่ารักให้กินน้ำส้มกันเลยตึงเอาข้าวมาให้กินไปบ้านเมียล่วงหัวอุ้งข้าวแล้วน้องไปหามาแดกเรื่องไหนเปรต
ห่านก็ใกล้ลุยแม่มาแดกเลยกูจะจำกล่าวเปลดได้ไหมอะ
ว่าไปอุ้งข้าวที่ที่วิ่งปลูดเมียเออไปตึงจอกจานจอกจานเสร็จแล้วน้ำจะได้ใจ น้ำไม่ใจมาตึงกดหม้อเลยตัวอยู่ปอกแป๊กปอกแป๊กมันกลัวตอก เมียล่วงเออ หัวน้อยระวังข้าวอีจุกน้ำส้มกันยังมั่งเออเมียว่าเพื่อ
น้ำส้มก็ยังแดกปลาจ้ะ
โอ้ มันหมุยก้าเร็วเมียมึงเออกี่ได้กูรับเรือนพื้น ให้ได้แต่เราอีไต แต่กูไม่คบเลย เมียเนอเมียล่วงแล้วเปรตจริง ได้ บ้านเมียน้อยนะไปเปิดเลยตู้เย็นเลยใจมันจืดอยู่ ตู้เย็นคอยตู้เย็นบ้านเมียน้อยเนี่ย เปิดตู้เย็นบ้านเมียน้อยเปิดปั๊บจะพบลูกเชอรี่ อ่า ตู้เย็นเมียหลวงก็ยังเชอรี่แต่ว่าโอ้ย
อ๋อ
ทุกไปใจไว้เมืองกี่ไตเนาะ
ไอ้หนุ่มแรงแล้วก็ตาจริงเหรอ ร้อยร้อยปีนู่นนะตัวเย็นเมียน้อย
อ๋อร้อยปีแล้วตู้เย็นเมียน้อยเปิดปั๊บพบลูกเชอรี่ กาแฟเบอร์ดี้ ชาเขียวโออิชิ น้ำดื่มเป๊ปซี่ เป็ดดีกรี แช่ไว้ให้ปอมือ ไก่มันกินละเป็ดดีกรี บายไงกูกินอาหารนอก อาหารหมูไอ้เปรตเลิก
อ่านเคย
บาเม็ดเมืองนี่ไง ต่อเย็นเมียน้อยก็เครื่องบำรุงทุกขปาเป็นละ ส้มเกาหลี อันนี้ที่ใจเวียนใจเวียนเออ เบียร์จริงซุปไก่แบรนด์รังนก เบียร์จริงปลาปองแห้งก้องรุดแต่ที่บำรุงเป็นแล้วตัวเย็นเมียน้อยอ่ะตัวเย็นเมียหลวง